With You ค่ะ
นายการกันตินัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี รับมอบการสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าจากบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยม
และท่านผู้บริหารโครงการ
โตโยต้าดีลักซ์และโตโยต้าโชคดีรวมทั้งข้าวสารจากโรงสีรัชมงคลภายใต้โครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด
เหล่าสายเชื้อ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมจำกัด ได้แก่ โตโยต้าโชคดีโดยคุณสุรชัยเหล่าสายเชื้อ
สิบเก้า หรือโตโยต้า Stay with You เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด
และโตโยต้าดีเยี่ยม โดยคุณวรวีเหล่าสายเชื้อ
สิบเก้า
คุณอภิไกร
ณ สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
ทั้งนี้กลุ่มบริษัทโตโยต้าคนรักดี ซึ่งเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ในจังหวัดอุบลราชธานีอันประกอบด้วย โตโยต้าดีเยี่ยม โตโยต้าดีลักซ์ และโตโยต้าโชคดี ร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย จัดให้มีโครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า หรือ Toyota Stay With You เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่มีความรุนแรงมากขึ้น มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นำความเดือดร้อน ทั้งเรื่องการอยู่การกิน การดำเนินชีวิตประจำวัน และเมื่อความทุกข์ยากลำบากมาถึง สิ่งที่ดีที่สุดก็คือความเอื้อเฟื้อแบ่งปัน น้ำใจมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นในวันนี้นายสุรศักดิ์เหล่าสายเชื้อ นางวรวรรณเหล่าสายเชื้อ นางสาวอภิรินทร์โมคเวศ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยม นายสุเทพเหล่าสายเชื้อ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าดีลักซ์ และนายสุรชัยเหล่าสายเชื้อ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าโชคดี ร่วมกับมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้ส่งมอบสนับสนุนรถยนต์โตโยต้าจำนวน สาม คัน และข้าวสารจากโรงสีข้าวรัชมงคลจำนวน สามร้อย ถุง ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ประโยชน์ในภารกิจของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ระหว่างการแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นการติดต่อประสานงาน การค้นหาติดตามผู้ติดเชื้อ การเฝ้าระวังสถานการณ์ รวมถึงการจัดตั้งจุดคัดกรองและจุดสกัดกั้นต่างๆ
ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น มีผู้โครงการโตโยต้าเคียงคู่ไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ความปรารถนาดีจากกลุ่มพวกเราชาวโตโยต้ากลุ่มคนรักดีนี้นะครับ เพราะว่าเรียนอยู่กรุงเทพแต่ไม่ได้เรียนเลย อยากให้น้องกล่าวอะไรสักนิดนึงครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน